กราบเรียนอาจารย์และสวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมนายชินวัตร ฉัตรรัตนสกุลนะครับ นักศึกษาคณะบัญชีชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ จะมานำเสนอโครงการสหกิจศึกษาที่ผมได้ไปทำการฝึกงานมาที่บริษัทบัญชีกิจจำกัดนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ห้าหัวข้อ บทที่หนึ่งนะครับจะเป็นประวัติความเป็นมา บทที่สองจะเป็นวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงาน บทที่สามจะเป็นลักษณะงานที่ได้รับผิดชอบ บทที่สี่จะเป็นวิธีการปฏิบัติงาน และบทที่ห้าจะเป็นบทสรุปและข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งในบทที่หนึ่งเนี่ยประวัติความเป็นมาของบริษัทบัญชีกิจนะครับ บริษัทบัญชีกิจเนี่ยประกอบวิชาชีพสอบบัญชีแล้วก็ให้คำปรึกษาให้บริการด้านบัญชีนะครับ แล้วก็การจัดการมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี บริษัทได้ก่อตั้งขึ้นโดยคุณบุญชูโรจนเสถียรนะครับ ปัจจุบันบัญชีกิจเนี่ยได้ให้บริการทางวิชาชีพแก่ธุรกิจเกือบทุกแขนงทั้งที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ และก็รวมไปถึงธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับ ลักษณะการประกอบการนะครับ ก็จะประกอบการด้านกิจการด้านบัญชี ตรวจสอบบัญชี ให้คำปรึกษาด้านบัญชีและภาษีอากร วางรูปแบบระบบต่างๆของบัญชี รวมไปถึงการชำระบัญชีออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านพาณิชยกรรม แล้วก็อุตสาหกรรมครับ บทที่สองนะครับ วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงาน ก็เพื่อไปศึกษาเรียนรู้วิธีการของ การสอบนะครับ เพื่อที่จะได้นำความรู้นั้นเนี่ยมาใช้ปฏิบัติงานจริงในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์จากการทำงานทำงานจริง สร้างความมีวินัยให้กับตนเอง สร้างความรับผิดชอบ แล้วก็เพื่อที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยชอบงานด้านนี้หรือเปล่า แล้วก็สามารถทำงานในด้านนี้ได้หรือไม่นะครับ ในส่วนของบทต่อไปนะครับ ลักษณะงานที่ได้รับผิดชอบนะครับ ก็คือได้พิสูจน์ความถูกต้องของงบการเงินนะครับ ก่อนที่จะทำให้ partner เนี่ยเซ็นเอกสาร แล้วก็ตรวจสอบยอดยกมายอดยกไปจัดเตรียมข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบในส่วนของค่าใช้จ่ายรายได้อื่นนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบโครงการของบริษัทโดยการ matching โครงการว่ามีต้นทุนเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นระยะเวลาปฏิบัติงาน เริ่มฝึกงานวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ แล้วก็จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ เริ่มฝึกงานตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นช่วงที่ศึกษาวิธีการปฏิบัติงานสอบบัญชี ส่วนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะเป็นการออกไปตรวจสอบจริงนะครับ ที่บริษัทลูกค้า ตัวที่ผมได้รับผิดชอบในส่วนของรายได้อื่น แล้วก็ค่าใช้จ่ายครับ บทต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างในส่วนที่ผมได้รับการตรวจสอบมากที่สุดนะครับก็คือในส่วนของสัญญาเช่า ขั้นตอนในการตรวจสอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือเริ่มจากการตรวจสอบบัญชีแยกประเภทและทำการขอสัญญาเช่าจากลูกค้านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆของสัญญาพร้อมที่จะทำการ บันทึกข้อมูลต่างๆที่ได้อ่านไปนะครับ ของสัญญาเช่า ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบความถูกต้องของการจ่ายชำระ แล้วก็สรุปผลทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลงในกระดาษทำการครับ ต่อไปก็จะเป็น ด้านซ้ายมือจะเป็นตัวอย่างทางเอกสารสัญญาเช่านะครับ บางส่วน มุมบนขวามือก็จะเป็นรูปแบบการสรุปสัญญาเช่า ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวอย่างของ กระดาษทำการนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบทสุดท้ายนะครับ บทสรุปและข้อเสนอแนะนะฮะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นผังสรุปผลของการปฏิบัติงานนะครับ ตั้งแต่เริ่มจนถึงจบการทำงานเนี่ยจบกระบวนการว่ามีการทำงานอะไรบ้าง ก็คือสรุปจากบทที่แล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงานก็คือได้เรียนรู้ถึงวิธีการและกระบวนต่างๆกระบวนการต่างๆในการสอบบัญชี เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่ แล้วก็ได้พัฒนาบุคลิกภาพนะครับ วิธีการพูด แล้วก็วิธีการร่วมงานกับผู้อื่นกลุ่มบุคคลอื่น แล้วก็วิธีการคุยกับลูกค้า แล้วก็พูดกับผู้ใหญ่นะครับ ต่อไปก็เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยที่ไปฝึกงานตอนแรกเนี่ยคือเราไม่มีความรู้มากพอเกี่ยวกับกระบวนการการสอบบัญชีเลยทำให้ทำงานแบบว่าติดขัดเลยต้องถามพี่ๆบ่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางนะครับ เนื่องจากตัวผมเนี่ยพักอาศัยอยู่บ้านแล้ว ตัวของบริษัทเนี่ยอยู่ที่เอกมัยก็จึงทำให้กับมีระยะเวลาในการเดินทางที่ค่อนข้างนาน แล้วก็ตัวสำคัญก็คือโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ไม่สามารถออกไปตรวจสอบบริษัทที่ลูกค้าได้ แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ในส่วนของอ่าความรู้นะครับ แล้วก็ทำการค้นหาข้อมูลต่างๆจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าในหนังสือเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเองมากขึ้น ในส่วนของของการเดินทางเนี่ยอาจจะตื่นเช้าให้มากขึ้น หรือว่าอาจจะดูการจราจรทางแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เพื่อที่จะสำรวจว่าเส้นทางไหนติดขัด หรือว่าอาจจะมีแผนในการเปลี่ยนแปลงการเดินทางวิธีการเดินทางนะครับ ส่วนในโรคโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ อันนั้นก็เป็นปัญหาหลักครับ ก็อาจจะต้อง work from home ครับ ส่วนในข้อเสนอแนะนะครับ สำหรับสถานสถานประกอบการเนี่ย ที่ผมไปฝึกงานมาอยากจะให้มีโปรแกรมหรือว่ามีซอฟต์แวร์ในการช่วยในการจัดการข้อมูลมากขึ้น เนื่องจากส่วนมากต้องใช้แรงงานในการทำซะส่วนมาก ใช้คนในการทำซะส่วนมาก อาจจะเกิดปัญหา human error นะครับ ส่วนสำหรับนักศึกษานะครับ อยากจะให้เตรียมความรู้เรื่องสอบบัญชี แล้วก็โปรแกรม Microsoft Excel ไปนะครับ แล้วก็ควรปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด เช่นการแต่งกายสำหรับมหาวิทยาลัยนะครับ อยากให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยแจ้งข่าวสารต่างๆ ให้กับอาจารย์ชัดเจนมากขึ้น เวลาติดต่อกับนักศึกษา อาจารย์ที่ปรึกษามาติดต่อกับนักศึกษาจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แบบไม่มี ความเข้าใจผิดกัน แล้วก็อยากให้ทางมหาลัยเนี่ยอบรม Excel กับ บัญชี แล้วก็สอบบัญชีให้กับนักศึกษาที่มาฝึกงานด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นภาคผนวกก็คือ ภาพบรรยากาศเบื้องต้นในการคร่าวๆนะครับในการทำงานนะฮะนี่ฮะก็จะเป็นรูปประมาณนี้ นะครับตอนที่ไปออกจ็อบอ่าหรือว่าออกไปตรวจบริษัทลูกค้าหรือแม้กระทั่งตอนทำงานหรือว่าระหว่างเดินทางอะไรประมาณนี้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ต่อไปจะเป็นช่องทางการติดต่อบริษัทนะฮะ ก็ที่ขึ้นประมาณนี้เลยครับถ้าสมมติต้องการจะเดินทางก็ขึ้น บี ที เอส ก็ได้ครับไปลงที่รถไฟฟ้าเอกมัยสถานีเอกมัยแล้วก็นั่งรถอ่าลงทางออกหนึ่งแล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์วินหรือว่ารถตรงเข้าไปเลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ รับฟังนะครับสวัสดีครับ